ลูกในซอป่วยเนี่ยตามจำได้จำได้นะเออ ความจริงไม่อยากแซะหรอกพอเห็นพูดวันนี้แล้วมันก็เกินไป ถ้าพูดวันนี้ก็คือคุณต้องทำอย่างนั้นคุณก็ทำอย่างนี้ยังกับคุณเป็นตัวแทนความถูกต้อง เป็นตัวแทนความดีต่างๆเลยคุณพูดนี่ถูกหมดโอ้โห พูดไปพูดมาคืออะไร ให้เขาเกลียดชัยพล <laughs> ให้เขาเกลียดลุงเกลียดป้าเออ เขาขายที่ก็จะไปให้คนเกลียดว่าเขาเออเห็นแก่ตัวเอ่อถือโอกาสฉวยโอกาสขายให้ เอฟ ซี แพงโขกสับขูดเลือดขูดเนื้อจะบ้าหรือไงไปดูลืมตาดูหน่อยคนซื้อไม่ทันก็ยังมีเลยเออถ้าเขาเดือดร้อนเขาจะซื้อทำไม เออเขาไม่ได้เดือดเดือดร้อนนั่นเป็นความสุขของเขาเออหัดถอดหน้ากากบ้างนะ <laughs> เออวันนี้เราก้าวหน้านะออกไปฝันฝั่งตรงข้ามได้เลยคือเราได้ฟังมาแล้วก็โอ้โหเรื่องเหตุผลทุกคนมีเหตุผลหมดนั่นแหละถ้าคุณพูดแบบ คุณพูดเหมือนกับจะให้เขาทำตามสิ่งที่คุณคิดถ้าเขาไม่ทำหรือทำไม่เหมือนที่คุณคิดคุณว่าเขาเลวเนี่ย มันก็เป็นได้ เหมือนทุกวันนี้แหละเหมือนคนละฝ่ายแบบทุกวันนี้แหละเออจะไปให้อธิบายว่า <laughs> คุณดีเลิศประเสริฐศรีคุณพูดทำท่าเป็นคำดีนะได้ แต่ถ้าไปคิดว่าการปฏิบัติคุณก็ต้องให้เหตุผลคือให้อะไร เออเขาเรียกว่าให้เกียรติคนหน่อยนะเออคนที่ซื้อหรือว่าหรือว่าพูดไปอีกว่าโอ้โห เอฟ ซี มีแต่ควายควายโง่ๆทั้งนั้นเลยรวยแล้วเสือกโง่ <laughs> ไปซื้อที่ซื้อทางแบบนั้นอย่างนั้นใช่ไหม ความจริงก็คือคุณน่าจะให้เกียรติเขาบ้างว่าโอ้ย กิจกรรมของวังปู่เนี่ยพอจะขายที่เพื่อเปลี่ยนแปลงลักษณะที่ว่า ให้ เอฟ ซี มีมีส่วนร่วม เอฟ ซี ก็ตอบรับอย่างดีโอ้น่าศรัทธาน่ามีความ ยังไงอ่ะเห็นดีด้วยเห็น มีดีใจด้วยไม่มีเหรอพูดพูดอย่างนี้เป็นไหม <laughs> เออพูดอย่างนี้เป็นไหมนี่แหละ ผมไปฟังสองเจ้านี่มานี่ เห็นเนี่ยนะว่าจัดต่อจัดอย่างเดียวคนนี้ก็เกินไปผู้หญิงคนนี้ที่ออกไปนะอยู่วันนั้นคุณต้องขอโทษอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โห ไม่ได้ดูไม่ได้ดูความประพฤติตัวเองเลยนะ เออการที่บอกว่าคนอื่นไม่ดีเพราะไม่ทำเหมือนเราเราคิดนี่มันแย่นะเออผมบอกไปเลย <laughs> เพื่อ แต่เราแต่คงไม่ได้เจอกันอีกนะเคยเจอกันโอ้โหยอว่าสวยกว่าในในใน ในนี้นะเพราะความจริงเธอก็สวยกว่าในรูปจริงแหละในกล้องนี่มันไม่สวยไงจมูกไม่สวยแต่เห็นตัวจริงจมูกสวยมากเลยนะแต่ตอนนี้ไม่ไม่แลแล้วนะเราอยู่คนละฝั่งแล้วแต่นี่แหละเห็นพูดไม่มีเหตุผลนะสไตล์นี้เนี่ยผมคิดว่าบางทีนี่ ผมก็ไม่อยากไปสอนคุณหรอกการที่ว่าทำให้ เอฟ ซี นี่ปั่นหัว เอฟ ซี นี่มันเป็นสิทธิของแต่ละคนอยู่แล้ว เอ่ออยากปั่นหัวอยากทำอะไรก็เรื่องของของคุณในช่องของคุณเขา เขาโอเคเขาคิดได้เขาก็หนีแค่นั้นเองนะอืม แต่ว่าพอไปว่าคนอื่นเขาเออโหดร้ายฉวยโอกาสที่ เอฟ ซี มันไม่มีข้อเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันไม่มีข้อ เขาเรียก คือข้อกำหนดชัดเจนนะว่า เอฟ ซี ต้องซื้อพอต้องซื้อแล้วเหมือนคนจะเข้าโรงพยาบาลอย่างนี้ พอต้องซื้อแล้วถือโอกาสเลยขายแพงมันไม่ใช่อย่างนั้น คนไปซื้อนี่ เอฟ ซี เขาไม่จำเป็นต้องซื้อแต่ที่คนซื้อคือเขาอยากซื้อ เออเพราะฉะนั้นจะเอาคำบอกว่าขายถูกขายแพงไม่คูณเลือดคนเนื้อทำอย่างนั้นอย่างนี้นี่โอ้ยก็มองทางเลวร้ายนะ <laughs> คนก็มองทางดีก็เสือกไม่มองนะโอ้ยเจอสองคนที่ผมเบื่อจริง นายซอเป็น YouTube จอดำครับเหรอไม่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่คนที่ใส่หน้ากากตรงนี้มานี่เหรอเออมิสเตอร์ไม่ดีเหรอ <laughs> หรือว่าเสียงไม่หล่อขนาดนั้นในซอผมไม่ค่อยได้ฟังนะเสียงในซอเป็นยังไงหรือว่าคนที่รถมอไซค์ล้มด้วย <laughs> เออ นี่แหละมันบาปกรรม ไม่ดูตัวเองถ้ามาหลอกคนอื่นมันยิ่งไม่หนักกว่าเหรออืม เออ <laughs> หัวเราะจนน้ำตาไหล สวัสดีคุณ ปิยากรนะครับอิจฉาลูกป้าอกจะแตกตายที่แน่ใช่ขนาดเรานี่คนอยู่ด้วยกันเราอิจฉาเราจะอุ้ยเอ้ยอยากได้จังเลยเหมือนกับเก็บเห็ดได้เยอะนะเราก็อยากได้เออนี่เหมือนกันอู้อยากได้จังเลยความจริงก็ แม้มีความคิดอย่างนั้นให้เราว่าอยากได้ไหมเราก็ คงไม่หรอกเพราะว่ามันไม่ใช่กับความเหมาะสมของเราความเหมาะสมของตรงนั้นน่ะมันใช่ไหมมันใช่เพราะว่าชัยพลก็ต้องดูแลปู่ปาริจิตอยู่ตรงนั้นการที่ มีคนซื้อที่ซื้อทาง ให้มันก็โอเค เออทีนี้ได้บ้านได้อะไรมันก็สะดวกขึ้นอะนะเออมันไม่มีอะไรหรอกถ้าถ้าความคิดดี มองไปว่าสิ่งเหล่านี้นี่เขาไม่ได้บังคับใครเนาะ เขาไม่ได้บังคับใครมันเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่น่า แบบน่าตะลึงเลยนะว่าเออมีเหตุการณ์แบบนี้ด้วยมันจะได้ ชี้ให้เห็นว่า เอฟ ซี ใจดีมีเยอะมากเลยสำหรับอยู่กลุ่มนี้นะส่วนกลุ่มนั้นไม่รู้สิ <laughs> หรือว่าจัดงานน้องตอนก่อนนี่เหมือนได้ไหลว่าว่าได้เยอะหรือเปล่าจริงหรือเปล่านะไม่รู้นะนี่แซะเล่นนะอย่าว่ากันนะ ใช่ค่ะ ใส่แต่หน้ากากเลยมองไม่เห็นตัวเองน่าสมเพชนะคะโอ้เปิดไฟข้างหลังด้วยนะไฟที่ส่องโอ้โหนี่ขนาดเราเราแค่จอด YouTube ดูนะไม่ได้เข้าไปดูเป็นชั่วโมงเหมือนเขานะโอ้ เอฟ ซี เขาคงตาดีมากนะแสงไม่แยงตาเออ อิจฉาลุงป้าอกแตกตายแน่ ซอใช้ชื่ออะไร ทำล่ะคะ ซอใช้ชื่ออะไรทำล่ะคะ เออคุณพี่สิริวัลเนาะสิริวัฒนาเนาะไม่รู้เออผมผมคืออย่างนี้เนาะ คือในในนิทานในซอนี่เขาก็บอกหลายคนนะว่าในกลุ่มของคนนี้แหละในกลุ่มของกลุ่มหน้ากากนี่แหละมีคนหนึ่งเนี่ยแสดงเป็นนายซอเพราะโทรศัพท์มาคุยกับเขานะ ผมก็จะไม่รู้บางคนก็บอกว่าคนที่มอเตอร์ไซค์ล้มขาหักนั่นหรือเปล่าผมนี่ไม่ได้เคยฟังเสียงนะ <laughs> บางคนอุตรีบอกว่าตาชาญโทรมาโอ้ยมันคนละซอแล้วเนาะเออ ผมได้ฟังอยู่นะตอนที่ที่บอกว่าคนในครอบครัวเขาไม่สบายนะก็คือ แล้วคนคนที่ใส่หน้ากากผู้หญิงนะก็เลยบอกว่าช่วยดูแลคนที่จะมาช่วยลุงช่วยป้าหน่อยลุงป้าก็จะพ้นมลทินเพราะคนนี้แหละเออเพราะในซอนี่แหละตอนนั้นได้ฟังอยู่ฉุนมากเลยนะแต่เราอยู่ฝ่ายเดียวกันอยู่ตอนนั้นก็เลยไม่ไม่พูดเยอะพูดแค่นิดเดียวว่า มันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ไหมล่ะว่ามีคนแบบนั้นจริงๆถ้ามีแล้วทำไมไม่เอาเข้าสู่ระบบนะตอนนั้นเราก็ติไปแค่นั้นตอนนั้นเขายังพูดถึงเราในสิ่งที่ดีๆนะเออก็คือ พูด คะพูดขายนะตอนหลังนี่สงสัยเหมือนบางคนแล้วไอ้อุทัยแน่นอนเลยผมได้โอกาสผมไม่ฟังหรอกคุณอยากด่าอะไรก็ด่าไปเลยวันนี้นี่พอดีได้โอกาส อ่าเขาเรียกว่าอะไรใจแบบ <laughs> มีความสุขเลยนะทะเลทลายไปเจอใครก็เลยฟังแป๊บเดียวว่าเขาพูดถึงลุงถึงป้ายังไงนะโอ้โห ทำทำเป็นพูดดีมากเลยนะ ในซอก็มีช่องค่ะเหรอ